นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ ไม่มีหมุดเงินนะคะทำกะทิจะให้ลูกค้านะคะ
ชั่นของน้องแบบ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อกะทิปทุมธานีเช่นเดียวกันนะคะ
Facebook นะคะ
วันนี้น้องกะทิก็มีรถ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกะทิฟอร์ดปทุมธานีแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง YouTube น้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีนะคะ แล้วก็หน้าเพจ Facebook นะคะกะทิปทุมธานีเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้น้องกะทิก็มีรถ Ford Ranger นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว 4 ประตูนะคะ ยกสูง XLT นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ ราคาเกียร์ออโต้อยู่ที่ 900,000 กับอีก 2,000 บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาในชุดสีของสีดำนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าน้องกะทิได้ติดตั้งอะไรให้กับคุณลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะที่มองเห็นได้เด่นชัดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการติด ชุดกันชนด้านหน้านะคะ เป็นหน้า F150 แบบสไปเดอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยกันชนด้านล่างของเราเนี่ยเรามีการติดทำแคร้งสีบรอนเงินนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ป้องกันการที่หินจะกระเด็นเข้าห้องเครื่องใต้ท้องรถนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเราก็คงตำแหน่งให้เหมือนเดิมและใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วตัวกระจังหน้าของเราเป็นกระจังหน้าใหญ่นะคะ ทรงสไปเดอร์นะคะ สัญลักษณ์ตัวฟอนต์ FORD Ford ตัวนี้เนี่ยเราก็มีให้ลูกค้าเลือกสีด้วยนะคะ ว่าจะทำเป็นสีไหนนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะทำเป็นสีหน้าดำนะคะ ขอบสีแดงนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ 3 ดวงนะคะ ตัวนี้ทำสีส้มให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ตัวไฮไลท์ของเรานะคะ จะเป็นตัวไฟนะคะ Mustang ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าน้องกะทิเนี่ยได้มีการอัปเกรดตัวไฟนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นการติดแบบครีบฉลาม 3 ขีดนะคะ พร้อมกับไฟ daytime นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟลูกแก้วเองเนี่ยค่ะ เราก็มีการติดตั้งให้แล้วก็มีสีให้เลือกนะคะ ถึง 3 สีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ตัวกันชนของเราก็จะมีไฟ LED ที่เป็นตัว C นะคะ เพิ่มความสว่างนะคะ ในยามค่ำคืนแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ด้านบนของเราค่ะ ตัวสกู๊ปตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสกู๊ปแบบทรงใหญ่แบบทรงฟิตนะคะทำสี two-tone นะคะ ตัวนี้เนี่ยทำสี ดำด้านประกบคู่กับดำเงานะคะ แล้วก็สัญลักษณ์เป็นม้ามัสแตงสีแดงนะคะ คุณลูกค้าเลือกได้นะคะว่าจะทำสัญลักษณ์ตัวม้าหรือว่าเป็นตัวแรดแบบไหนนะคะ แจ้งน้องกะทิมาได้เลยนะคะ
ได้เลยนะเดี๋ยวยังไงเรา
น้องกะทิก็ได้มีการติดตั้งซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ ไม่มีหมุดเงินนะคะทำแบบทรงเรียบนะคะ ตัวนี้ไม่มีการเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ จะเป็นการยิงน้ำยาประสานแล้วก็กาว 3M นะคะ ซึ่งรับกับกันชนหน้า F150 ทรงสไปเดอร์ของเราเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้ในเรื่องความสวยงามแล้วก็ดูถึงความสปอร์ตแล้วก็ดุดันนะคะ ตัวล้อของเรานะคะ เดิมๆเนี่ยล้อของ XLT เนี่ยขนาดจะอยู่ที่ขอบ 17 นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยน้องกะทิได้มีการอัปเกรดให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีการเก็บเงินลูกค้าเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ เป็นแคมเปญที่อยู่ในโปรโมชั่นของน้องกะทิจัดให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อนะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ ตัวนี้ประกบคู่กับยางตัว Monster AT2 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดแม็กอยู่ที่ขอบ 18 นะคะ เดิมๆของเราเนี่ยจะอยู่ที่ขอบ 17 แต่หนูเนี่ยเปลี่ยนอัปเกรดให้เป็นขอบ 18 ด้วยนะคะ แล้วก็ซีรีส์ของยางตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 265 60 R18 นะคะ ตัวนี้สามารถวิ่งได้ทั้ง on road แล้วก็ off road เลยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยนะคะว่าไม่ได้กินน้ำมันมากมายอะไรนะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวนี้นี่ก็คือสังเกตได้นะคะ จะเห็นเป็นลายสติกเกอร์นะคะ น้องกะทิมีลายสติกเกอร์ให้กับคุณลูกค้าเลือก 30-40 แบบเลยนะคะ หรือคุณลูกค้ามีลายในใจเนี่ยให้น้องกะทิออกแบบให้ก็ได้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ อยากทราบแคมเปญแบบไหนก็ติดต่อน้องกะทิมาได้ค่ะ เบ้ามือกันรอยค่ะ ติดตั้งให้นะคะ รวมถึงฟิล์มค่ะ ติดฟิล์มให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ตัวนี้เนี่ยขนาดจะอยู่ที่ 60 รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ว่าอยากติดกี่เปอร์เซ็นต์เนาะกันสาดข้างค่ะมีติดให้นะคะ แล้วก็รวมถึงราวหลังคาด้านบนนะคะทำสีดำด้านให้กับคุณลูกค้านะคะ เลือกสีได้นะคะ ว่าอยากทำเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าเป็นสีดำด้านนะคะ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอยากแต่งแบบสไตล์ดุดันนะคะ เป็นสีดำล้วนๆทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงทางด้านหลังนะคะ น้องกะทิก็ได้ติดตั้งตัวครอบฝาถังน้ำมันให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ พวกนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าติดให้รอบคันอยู่แล้วนะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวโรบาเหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนยาวยี่ห้อ Outlander สัญลักษณ์สีแดงนะคะ มาพร้อมกับไฟ ด้านบนของโรบานะคะ ที่จะมีการติดไฟเบรกให้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าเวลาเหยียบเบรกนะคะ ไฟด้านบนที่โรบาข้างบนก็จะติดตั้งติดให้ด้วยนะคะ มาถึงอีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวนี้เลยเป็นไฮไลท์นะคะ สังเกตได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการอัปเกรดตัวไฟท้ายนะคะ เป็นไฟ LED แบบทรงตัว C นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเวอร์ชัน2 ตัวใหม่แล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ออกรถไปแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะติดตั้งเพิ่มเนี่ยติดต่อน้องกะทิได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีของเลยนะคะ พร้อมส่งเนาะแล้วก็บอกได้เลยค่ะว่ามองเห็นเด่นชัดมาก เพราะว่ามีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีการติดครอบไฟท้ายด้านหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สติกเกอร์ด้านหลังก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ Raptor ให้ด้วยนะคะ รวมถึง liner นะคะ liner ของเราเนี่ยก็เป็น liner ที่ติดจากทางศูนย์โชว์รูมฟอร์ดของเราเลยนะคะ โชว์รูมของเราก็มีการรับประกันชิ้นงานทุกชิ้นงานให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นติดตั้งอุปกรณ์ตัวไหนเนี่ยคุณลูกค้ามั่นใจได้ค่ะว่าเรามีการรับประกันชิ้นงานในการตกแต่งชิ้นงานให้ทุกชิ้นนะคะ liner ของเราเนี่ยก็บอกได้เลยว่าจากศูนย์ค่ะ อีกชิ้นงานหนึ่งนะคะก็คือเบ้ามือกันรอยนะคะ แล้วก็ข้อปลายดาบก็ติดตั้งให้เช่นเดียวกันนะคะ มาถึงชุดไฮไลท์เลยค่ะ ตัวนี้เป็นชุดกันชนเหล็กด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของยี่ห้อ Outlander นะคะ มาพร้อมกับตัว ชุดลากจูงที่เป็นสีแดงพร้อมหมุดลากเรือนะคะ แล้วก็ไฟ LED นะคะ ก็คือเวลาถอยตอนกลางคืนเนี่ยจะมีไฟ LED นะคะ ติดในขณะเวลาถอยนะคะ รวมถึงไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีติดตั้งให้เช่นเดียวกันนะคะ เซ็นเซอร์ยังคงตำแหน่ง 4 ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าชุดนี้เนี่ยกำลังเป็นตัวยอดฮิตในตัวของตัวกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ เรามีหลายตัวให้กับคุณลูกค้าเลือกนะคะ เรามาชมด้านในกันนะคะ
คุณลูกค้าภายใน
ด้านในนะคะรถคันนี้เนี่ย XLT นะคะ สังเกตได้เลยนะคะพวงมาลัยของเราตัวนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยที่สวยมาก แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นหนังนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เวลาขับระยะทางไวๆเนี่ยพวงมาลัยจะหนักและหน่วงนะคะ แต่ถ้าความเร็ว น้อยๆ พวงมาลัยจะเบามากๆเลยนะคะ ขับไกลระยะทางไกลๆจะไม่เหนื่อยล้านะคะ แล้วก็multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ มีให้ครบครันนะคะ รวมถึงตัว Cruise Control นะคะ แล้วก็ตัวพวกไฟตัดหมอกอะไรก็คือมีมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นหน้าจอนะคะ เป็นขนาด 8 นิ้วแบบ touch screen นะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ของเราอะค่ะ เกียร์จะเป็นแบบ 6 speed นะคะ ตัวนี้แรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ เครื่องยนต์ของตัวรถตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2,200 ซีซีนะคะ แล้วก็เครื่อง 2.2 นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 13 12 ประมาณต่อ 13 12 ต่อลิตรนะคะ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยทางโรงงานก็ให้เบาะหนังจากทางโรงงานมาให้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าสวยมากค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ค่อนข้างทนค่ะ
เรามีการติดตั้งกล้องบันทึกด้านหน้านะคะ
นะคะ
ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อบันทึกเหตุการณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถนะคะ สามารถมองเห็นได้จากจุดนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ มี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาชมช่องของน้องกะทิทาง YouTube แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้น้องกะทิ รบกวนคุณลูกค้ากด Subscribe ให้น้องกะทิด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกะทิทำคลิปต่อๆไปได้ให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ ก็คันนี้เนี่ยค่ะน้องกะทิก็ได้จะมีการไปส่งมอบอยู่ที่ลูกค้าอยู่ขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตน้องกะทิไปเตรียมตัวส่งมอบรถกับคุณลูกค้าก่อนนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าอยู่ไกลจังหวัดไหนก็ตามนะคะ น้องกะทิมีเจ้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเก็บเอกสารให้ทุกจังหวัดนะคะ แล้วก็ตัว รถเนี่ยน้องกะทิก็สามารถส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เรามีแคมเปญของพนักงานบริษัท พ่อค้าแม่ค้านะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือจะเป็นขายของออนไลน์นะคะ หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะคะ ติดต่อน้องกะทิได้ที่เบอร์ 0876976427 หรือทาง ID Line ที่น้องกะทิจะให้ไว้ใต้คลิปนะคะ และยังไงโทรมาคุยกันนะคะ อย่าเพิ่งคุยกับใครก่อนนะคะ แล้วเราคุยกันค่ะ เจอกันค่ะ ค่ะ